สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไอลดา มีเทพ เลขที่ 28 ม.3/12 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีวงกลมค่ะ วงกลมคืออะไร วงกลมคือรูปทรงเรขาคณิต2มิติที่ไม่มีมุมเหมือนกับรูปหลายเหลี่ยมอื่นๆค่ะ ซึ่งเกิดจากชุดของจุดที่มาเรียงต่อกัน โดยทุกจุดอยู่ห่างจากจุดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดคงที่ในระยะทางที่เท่ากันทุกจุดค่ะ หรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นการวาดเส้นโค้งที่มีระยะทางห่างจากจุดจุดหนึ่งเท่ากันโดยตลอด องค์ประกอบของวงกลมประกอบด้วย 11 องค์ประกอบได้แก่ 1. จุดศูนย์กลาง คือจุดที่จุดทุกจุดบนวงกลมที่อยู่ห่างจากจุดตรึงนี้เป็นระยะเท่ากันค่ะ 2. เส้นผ่านศูนย์กลาง คือส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลาง และมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงค่ะ 3. รัศมี คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางกับจุดใดๆบนเส้นรอบวงค่ะ 4. เส้นรอบวง คือเส้นโค้งที่บิดบนระนาบที่แสดงเป็นวงกลมค่ะ 5. คอร์ด คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากเส้นรอบวงส่วนฝั่งหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ 6. เซกเมนต์ คือพื้นที่ที่ถูกล้อมรอบด้วยส่วนของเส้นรอบวงและคอร์ดค่ะ 7. เซกเตอร์ คือพื้นที่ที่ถูกล้อมรอบด้วยส่วนของเส้นรอบวงและรัศมี2เส้นค่ะ 8. เส้นตัดวงกลม คือเส้นตรงที่ตัดวงกลม2จุดค่ะ 9. จุดตัดวงกลม คือจุดที่เกิดจากการตัดกันระหว่างวงกลมและเส้นตัดวงกลมค่ะ 10. เส้นสัมผัสวงกลม คือเส้นตรงที่ตัดวงกลม1จุดค่ะ 11. จุดสัมผัสวงกลม คือจุดที่เกิดจากการตัดกันระหว่างวงกลมและเส้นสัมผัสวงกลมเพียง1จุดค่ะ การหาความยาวเส้นรอบรูป การหาความยาวเส้นรอบรูปจากพายเท่ากับ 22 หาร 7 ได้ประมาณ 3.14 ค่ะ สูตรเส้นรอบวงกลมได้แก่ 2 พาย r เมื่อ r เท่ากับรัศมีค่ะ ยกตัวอย่างทฤษฎีบทวงกลม โดยทฤษฎีบทวงกลมนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ เป็นทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับ 1. มุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ 2. คอร์ดของวงกลม 3. เส้นสัมผัสของวงกลมค่ะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ 180 องศา หรือ 2 มุมฉากค่ะ จากรูปด้านขวานะคะ จะเห็นว่าจุด A B C และ D เป็นจุดบนส่วนโค้งของวงกลม จะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยม A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ด้านในของวงกลมค่ะ ซึ่งมีมุมภายในของวงกลมสี่เหลี่ยมเป็น A B C และ D ค่ะ ถ้ามุม A อยู่ตรงข้ามกับ C แล้วผลบวกของ A กับ C จะเท่ากับ 180 องศา ในทำนองเดียวกัน ถ้ามุม B อยู่ตรงข้ามกับมุม D แล้วผลบวกของ B กับ D จะเท่ากับ 180 องศาเช่นกันค่ะ ข้อควรระวังนะคะ จากรูปดังกล่าว จุด O ไม่ได้อยู่บนส่วนโค้งของวงกลม ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม GONE ไม่เรียกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมค่ะ